อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ช่องครูโด่ง Coin หลายท่านทราบกันดีอยู่นะครับครูโด่งเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์ หลายครั้งครูโด่งก็มีการ ประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์หลายครั้งเราก็จะนำเหรียญหรือว่าข้อมูลในกลุ่มนักสะสมนะครับที่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง เหรียญไหนที่มีราคาสูงเหรียญไหนที่ไม่มีราคาสูงครูโด่งจะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ อี พี นี้นะครับต้องบอกว่าเหรียญที่ครูโด่งจะกำลังจะนำเสนอนี้นะครับ มีมูลค่าสูงนะครับ หกแสน บาทถึงหนึ่ง หนึ่งล้านบาทเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวลองลองเข้ามาดูข้อมูลกัน เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญนี้ครูโด่งเคยทำคลิปออกมาอยู่ประมาณ สองถึงสาม คลิปแล้วก็หลายคน ที่ต้องต้องยอมรับนะครับประเทศไทยมีเจ็ดสิบเฉลี่ยแล้วเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเหรียญทุกคนนะครับไม่ได้ดูรู้เรื่องเหรียญทุกคนบางคนมีเหรียญอยู่ในมือ แล้วไม่ทราบว่าโอ้โหบางเหรียญนี่หลักแสนก็มีบางเหรียญสูงถึงหลักล้านก็มี หลายคนก็ ยังดูไม่ออกนะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาสูงหรือไม่มีราคาสูง คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลย เหรียญนี้ดูเพียงแค่พศ ราคาก็หลักแสนนะครับในหนังสือเนี่ยประเมินเอาไว้อยู่ถึง หกแสน บาท มาเข้าเรื่องเลยเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญนี้จะเป็นลักษณะเหรียญกลมนะเหรียญกลม เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ อย่างที่บอกนะครับครูโด่งพยายามที่จะ ชี้ให้เห็นถึงจุดที่มีราคาสูงหรือไม่มีราคาสูงนะครับเหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ถ้าดูปีพศนะครับดูเพียงแค่ปีพศ ผลิตออกมามีอยู่สามปีพศนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบ และ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนที่ทราบข้อมูลแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวน คนที่ไม่ทราบข้อมูลก็ดูตามแบบที่ครูโด่งบอกเนี่ยดูอะไรไม่ยากเลย ดูอะไรไม่ยากเลย เหรียญที่มีละทุกเหรียญมีราคานะครับ เหรียญปี สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ราคาเล่นกันก็ สามสิบ บาทจนถึง หกสิบ บาท สามสิบ บาทจนถึง หกสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แต่เหรียญที่มีราคาสูงตั้งแต่หลักแสนนะครับใช้คำว่าหลักแสน จนถึง หนึ่งล้านบาทก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า พศเดียวนะครับ ยี่สิบเก้า พศเดียว หลายคนอาจเอ้ยไม่มีหรอกเหรียญแบบนี้เหรียญแบบนี้ครูโด่งเห็นที่เขามีการนำออกมาโชว์นะครับในโรงกษาปณ์ สิทธิการงาน หนึ่งร้อยหกสิบ ปีนะครับครูโด่งไปงาน หนึ่งร้อยหกสิบ ปีโรงกษาปณ์สิทธิการมา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับยืนยันว่ามีจริง ใครมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับเก็บเหรียญเก่าๆหรือว่าเหรียญโบราณเอาไว้เนี่ยแบบนี้ลองลองเช็คดูนะครับถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สบายเลยเหรียญเปลี่ยนชีวิตคุณเลย หลักแสนนี่ ใครมีหนี้นำไปปลดหนี้ก็ได้หรือใครต้องการเงินทุนนำไป ตั้งหลักชีวิตก็ได้ขอให้เป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เท่านั้น คลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.